ครับคุณครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดี เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อจ้า
สวัสดีครับ
อืมมื้อนี้นะคะรถกับลูกชายสิพาพี่น้องไปเก็บบักเชอรี่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะคะ ว่ารถจะได้เชอรี่บ่นะจ๊ะพี่น้องจ้าอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละจ้ะเพิ่น ไป บ่รู้ว่าจะได้บ่นะคะ พี่น้อง เชอรี่เชอรี่พูนนะคะพูดต้นเชอรี่อยู่ตรงนู้นจ้ะ ไปตามไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง ตามไปเก็บเชอรี่กัน ฝนกำลังลงเม็ดเด้จ้ะพี่น้อง แล้วบ่อันนี้ ต้นอยู่ข้างบ้านค่ะ ตะกี้เก็บไปหน่อยนึงนะคะ ปีนี้หมากเชอรี่บ่หลายปานใดเด้จ้ะพี่น้อง หมากเชอรี่บ่ดกจ้ะ นี่นี่คือต้นเชอรี่ของเรา มาถึงแล้วพี่น้อง เบิ่งเราสิให้เบิ่ง คือสิเอาได้นั่น น้องเห็นบ่คะนะ ปีนี้บ่ดกนะจ๊ะ เห็นบ่คะลูกเชอรี่
Kommt da nicht an die dran.
น้อง
Oh.
เห็นบ่ Ist schon kaputt, Junge, schon kaputt. เชอ รี่
Guck mal, wie klein die. Alter, wenn das rangekommen.
Maxi, help me. Ja. Guck mal, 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 mal.
Hm?
ก็อาจจะได้นิดหน่อยนะคะพี่น้องปีนี้มักเชอรี่บ่หลายนะจ๊ะ นี่ เชอรี่ของเราโอ้ยเน่าจ้ะจ้ะ เน่าจ้อยนะคะ ฮะ นี่สิ ลูกชายชอบกินนะคะฝรั่งหน่อยมากกินค่ะพี่น้องมันจะหวานๆนะคะ ซ้ำนี่กำลังเปรี้ยวๆหวานๆนะจ๊ะจะบ่ทันหวานแห้ง ถ้าหวานแห้งก็ เลี่ยนนะคะพี่น้องเอาประมาณว่าอมเปรี้ยวอมหวานน่ะแซ่บดี <laughs> คุณคุกขึ้นมาหมานะ
Mhm.
สูงค่ะพี่น้อง
Mm. Sung.
สูงพี่น้องพี่น้องเอาได้บ่ พี่น้องสูงนะคะ นะพี่น้องที่สิ่งใดเราสิเอาได้ บ่ค่ะ เชอรี่ เมืองมักเชอรี่นะคะ เชอรี่เชอรี่
Direkt bei mir die Blatt. Oh. ก็ใส่ สูงค่ะสูง Sie. Nee, halt mal. Dann steht da. Ja, genau. มันเพิ่นจะกระโดดเอา ฮึบ นี่กระปุดมากันนะ
<laughs>
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณทง
ได้เลยค่ะ ได้ไหม
Viele.
อ่าพี่เลย
Und die Tati Tati.
ไปกลับบ้านเราไป
Mm.
ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ล้างน้ำกันค่ะ แบบเฮิมๆอยู่ก็ยังมีนะคะพี่น้องจ้ะ เฮิมๆก็ยังมี ล้างน้ำกันนะ ปีนี้มักเชอรี่บ่ดกเลยจ้ะพี่น้อง มักเชอรี่บ่ดกปีนี้ นะคะ ล้างน้ำล้างน้ำ สดล้างน้ำเรียบร้อยแล้วไปไปซีมกันบัดนี้ค่ะพี่น้องว่าสิแซ่บบ่นะคะอ่าล้างแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาซีมเบิ่งนะคะว่าแซ่บบ่เดี๋ยวสิให้ฝรั่งหน่อยซีมเบิ่งนะคะ อ่ะ Probieren ซีมเบิ่งแปลว่า probieren นะคะพี่น้องภาษาเยอรมันเนาะ อร่อยไหม
Schmeckt gut.
หวานพี่น้อง หวานนะคะ หวานจังสีเลยจ้ะ อร่อยนะ
Mhm.
อร่อยหวานอร่อยค่ะพี่น้อง ฝรั่งหน่อยมักกินนะคะ
Lila schmecken ganz süß.
อืม แซ่บแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อพี่น้อง
บายบาย
ไปกินบักเชอรี่ บายบายค่ะ
เคียชิ
เคียเชน
บายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ